ถ้าส่วนโลกียะเนี่ยเป็นการสร้างสมนั่นก็เป็นการสร้างสมร่างร่างทรงที่ว่ามีอัตราสูงขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าเป็นโลกุตระเนี่ยมันตัดอุปทานนี่ก็ปล่อยวางส่งคืนเนี่ยให้เหลือแต่ความขาวรอบ ถึงพระนิพพานแล้วไม่ว่าจะเป็นอรหันตสาวกหรือเป็นอรหันต์ อ่าอัครสาวกเอตทัคคะหรือจะเป็นอรหันต์ปัจเจกพุทธะหรือเป็นเป็นเป็นพระพุทธเจ้าก็ตามเนี่ย นิพพานเหมือนกันหมด ไม่มีสูงไม่มีต่ำไม่มีดำไม่มีขาวไม่มีอะไรเสียบแทงได้เนี่ยแต่ต้องไปให้ถึงนิพพานมันถึงจะเสียบแทงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การทรงเป็นแค่สภาวธรรมกันนั่นเองถ้าเราเข้าถึงวิปัสสนาแล้วเนี่ยจะเห็นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตามธรรมชาติ แต่ที่เราห้ามไม่ได้ก็เพราะว่าเรายังมีกรรมร่วมกับเขาแต่เราอย่าไปทำความชั่วกันนั่นเอง ถ้าเขาจะมาทรงเราเราเราก็พยายามรักษาศีลเจริญ อะไรแต่มีอะไรให้มันได้ให้มันอินทรีย์มันแก่กล้ามันจะได้ไม่ไม่เป็นไปตามที่เขามาทำเรา มาบังคับบัญชาเรา แค่นั้นเอง แล้วเราเอาสติให้ตรงสัมปชัญญะให้แจ่มใสเข้าไว้มันจะได้ปล่อยวางส่งคืนสลัดคืนไม่ก่อร่างสร้าง กรรมในส่วนที่เป็นตัวตนในฝ่ายดีก็ตามชั่วก็ตามหรือเฉยๆก็ตามเราเราเราไม่เราไม่เดินทางนั้น แต่ชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะก็จะเจริญนะศีลสมาธิปัญญาเราก็เจริญ เหมือนหิวข้าวเนี่ยเราก็ต้องกิน คนที่มีกินกินกิเลสตัณหาก็ต้องกินคนที่เป็นพระอรหันต์ก็ต้องกิน พระอรหันต์กินเพื่ออยู่รอดได้เนี่ยแค่นั้นเองเพื่อบริหารสังขารนี่ไม่ให้มัน ให้มันได้สมดุลให้มันสมส่วนจนกว่ามันจะดับไป แล้วก็ไม่ยึดติด แต่ปุถุชนนะกินแล้วจะผู้บริโภคกามย่อมปรารถนากามยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะ เหมือนเหมือนเจริญสร้างสมกองกิเลสขึ้นไปเรื่อยๆทำอัตตาให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อปรารถนาพุทธภูมิทั้งหลายเนี่ย ถึงจะเป็นพวก จะเรียกว่าได้รับพยากรณ์แล้วเนี่ยไม่ทำชั่วก็ทำความดีให้ถึงพร้อม แต่มันยังไม่ที่สุดความดีมันยังมีเมถุนสังโยชน์อยู่ไงเล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่จะให้พ้นจากสิ่งเหล่านี้ไปได้มันก็ต้องปล่อยวางส่งคืนสลัดคืนเนี่ย ไปฝืนมันไม่ได้หรอก ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติแล้วเอาสติตรงสัมปชัญญะไว้ถ้าไปสติตรงอัตตามันก็หมุนเวียนอยู่งั้นแหละมันก็เหมือนเราเป็นทรงร่างเราเป็นผู้ทรงร่าง เราเป็นร่างทรง แต่ถ้าเอาสติตรงสัมปชัญญะตัดอุปทานได้เนี่ยไอ้พวกนั้นเป็นแค่สภาวธรรม ที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปแค่นั้นเอง อย่างข้าพเจ้าปฏิบัติธรรมตามพระพุทธเจ้าเนี่ยข้าพเจ้า นะเป็นข้าทาสพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นทาสพระธรรม เป็นทาสพระอริยสงฆ์พระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นมีอิสระเหนือข้าพเจ้าเนี่ย ก็เหมือนกับเป็นร่างทรงเหมือนกันแต่เราเจริญสติสัมปชัญญะที่ตัดอุปทาน ตรงนี้ออกมันก็เลยปล่อยวางส่งคืนก็เหลือแต่ความดับความว่างความวาง ไปเรื่อยๆสู่แดนพระนิพพาน สติที่มันปล่อยวางส่งคืนออกไปแล้วเนี่ยมันก็ทั้งหมดสิ้นไปหมดไปจนกระทั่งถึงพระนิพพาน จนเป็นเป็นปรินิพพานดับรอบ เป็นอนุปาทิเสสนิพพานเมื่อหลังตายไปแล้วไม่เหมือนกับพวกที่เป็นร่างทรงแบบชนิดที่เรียกว่าต่อเนื่องไม่มีทางออก ยังติดอยู่ในวัฏฏะสงสารยังติดอยู่ในปฏิจจสมุปบาท หมุนวนกันอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเป็นร่างทรงเนี่ยเราก็ต้องเดินสติใหม่ให้เจริญสติปัฏฐานให้มันตรง นะเพื่อปล่อยวางส่งคืนสลัดคืนชดใช้ตัดอุปทานแล้วก็ชดใช้ แต่ถ้าเรายังตัดเรายังตัดอุปทานยังไม่ขาดหมดได้หมดเนี่ยนะมันก็เหมือนกับเราเป็นผู้ทำ เราเป็นผู้บรรลุ จะพอใจก็ตามในการเป็นร่างทรงหรือไม่พอใจก็ตามเนี่ย โดยการเหมือนถูกบังคับก็ตาม มันก็จะต้องแสดงออก ยิ่งฝืนมากเข้าเอาชนะอัตตาตัวนี้ได้มากเข้ามันก็มีอัตตาตัวที่สูงขึ้นไปอีก มาบีบบังคับบัญชาว่าเราเดินสายอัตตาเลย เดินสายแค่สวดมนต์ไหว้พระเนี่ยมันก็เหมือนกับสร้างอัตตาใหม่แล้ว นะเจริญศีลเจริญสมาธิอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับไปสร้าง สร้างอัตตาใหม่จะเป็นฝ่ายบุญนะเป็นฝ่ายดี แค่นั้นเองตัดอุปทานจะได้เมื่อไหร่เนี่ยถึงจะหลุดพ้นพอหลุดพ้นแล้วไอ้สิ่งกรรมที่มันที่เราเคยทำไว้เนี่ยมันก็ย่อมปรากฏขึ้นมาดีก็ตามชั่วก็ตาม แต่เราย่อมไม่ไปทำกรรมใหม่ในส่วนที่มันเป็นความชั่ว คืออยู่ในศีลหนักแน่นอยู่ในศีลในสมาธิ นะมีวิปัสสนาด้วยเนี่ยก็ยิ่งดีก็ตัดอุปทานใช้ปลายปล่อยวางส่งคืนสลัดคืนนั่นเอง หวังว่าคงจะเข้าใจนะเรื่องร่างทรง กับเรื่องสภาวธรรม การแก้ไข การแก้ไขแบบว่าสวดมนต์ไหว้พระเจริญศีลสมาธินี่ยังไม่พอ ดีไม่ดีก็ไปเพิ่มเชื้อเข้าไปซะอีก ต้องเจริญวิปัสสนาด้วยให้เห็นรูปนามเกิดดับ นะจนกระทั่งมรรครวมตัวอาหารเด็ดขาดแล้ว แล้วก็เราทรงทรงธรรมทรงวินัย ทรงธรรมทรงวินัยตามที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนไว้เนี่ย และปราบกิเลสได้เด็ดขาด